โอเครถมาแล้วครับ รถด่วนพิเศษขบวน สิบสี่ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อ่า รถคันนี้จะไปจอดที่นครสวรรค์ อยุธยา รังสิต ดอนเมือง กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โอเคสรุปรถผ่านนะครับ ไม่ได้จอด โอเค แคท